อาการของเด็กติดเกมเป็นยังไงโหลูกที่บ้านของเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะลองเอาไปสังเกตลูกๆหลานๆเราดูนะคะข้อแรกเลยค่ะเขาใช้เวลานะคะในการเล่นเกมมากเกินไปค่ะตอนแรกอาจจะเล่นประมาณ20นาทีค่ะต่อมาเขาจะอยากเล่นมากไปอีก40นาที50นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมงเรื่อยๆนะคะการเล่นเกมนะคะถ้าใครติดแล้วนะคะมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าร่างกายรู้สึกว่ามีความสุขนะคะหลั่งสารในความสุขมาเรื่อยๆแล้วนะคะคนไหนนะคะที่ไม่มีพ่อแม่หรือผู้ปกครองคอยดูแลนะเขาก็จะดูแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนนะอยู่ในวัยที่เขาเริ่มเล่นเกมไปแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ต้องทำคือต้องรู้จักควบคุมนะคะอันที่2ค่ะที่เด่นชัดมากเลยคือเขาเริ่มจะขาดการควบคุมตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลากินเวลานอนเวลาที่ต้องไปอาบน้ำค่ะเมื่อก่อนเขาเคยทำเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ข้อที่3ค่ะเขาจะเลยเถิดนะคะไปจนถึงเสียการเรียนนะคะไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่เด็กอนุบาลเด็กประถมมัธยมอะไรก็ตามแต่เหมือนกันคือนี่นะคะก็คือ3อาการที่บ่งบอกว่าลูกของเราติดเกมนะคะต้องรีบแก้ด่วนไม่งั้นนะคะเลยเถิดเสียผู้เสียคนได้3วิธีในการป้องกันและแก้ไขเมื่อลูกของเราติดเกมพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะอาจจะกำลังหนักใจอยู่ว่าเอ้ยลูกเรานะคะกำลังเล่นเกมมากเกินไปหรือเปล่านะคะโดยช่วงวัยนะคะที่เริ่มจะเล่นเกมเป็นแล้วเนี่ยบางคนนะคะก็เริ่มตั้งแต่อนุบาลมาประถม มามัธยมนะคะซึ่งช่วงวัยนี้นะคะจะมีความยากง่ายในการควบคุมแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าพ่อแม่ท่านไหนนะคะที่กำลังอยู่ในลูกนะคะอยู่ในวัยช่วงอนุบาลอยู่รีบนะคะมารู้จักเรื่องนี้เพราะต้องบอกก่อนว่านะคะเราหลีกเลี่ยงได้ยากอยู่แล้วล่ะการเล่นเกมการดูโทรศัพท์เพราะสมัยนี้คือมันเป็นยุคเป็นสมัยนะคะการเล่นเกมก็ไม่ได้มีแต่โทษอย่างเดียวช่วยให้เด็กฝึกความคิดค่ะช่วยทำให้เด็กมีจินตนาการต่างๆมากมายเลยแต่ก็มีเกมหลายเกมนะคะที่มีแต่ความรุนแรงเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คือผู้แม่ผู้ปกครองนะคะก็จะต้องดูด้วยว่าลูกเล่นเกมอะไรนะคะแล้วก็เลือกเกมที่เหมาะสมกับเขาด้วยต้องบอกก่อนนะคะว่าเราควรจะป้องกันดีกว่าไปแก้ไขเพราะการแก้ไขมันยากกว่าอยู่แล้วนะคะมารู้จัก3วิธีในการป้องกันไม่ให้ลูกของเราติดเกมค่ะข้อแรกต้องกำหนดเวลาค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องรู้ว่านะคะถ้าเราจะให้ลูกเล่นเกมบ้างเพื่อความผ่อนคลายนอกจากการดูแล้วว่าเกมที่ลูกเล่นเนี่ยเหมาะสมไม่ได้เกิดความรุนแรงมากเกินไปนะคะเราให้คำแนะนำกับลูกไปแล้วนะคะเราจะต้องบอกและกำหนดเวลาแต่ละครั้งของเราด้วยนะคะในแต่ละวันนะคะรวมๆกันแล้วนะคะไม่ควรให้ลูกเล่นเกมนะคะมากเกินกว่า 1-2 ชั่วโมงนะคะถ้าไหนที่ทำได้น้อยกว่านี้ก็ยิ่งดีนะคะซึ่งคำว่า 1-2 ชั่วโมงไม่ใช่รวดเดียวนะคะก็คือแบ่งซอยเวลา ช่วงนี้หนูเล่นได้20 นาทีไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปปั่นจักรยานไปหากิจกรรมไปวาดรูปนะคะแล้วก็วนเวียนกันมาอาจจะแวะมาเล่นเกมบ้างนะคะเพราะเด็กเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีกิจกรรมทำอะไรมากนักเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องรู้จักแบ่งเวลาและบอกลูกด้วยว่าทำไมเราต้องแบ่งเวลาลูกนะคะบางคนเนี่ยคือไม่บอกนะคะพ่อแม่คะบางคนบอกไม่ลูกหนูต้องเล่นแค่นี้ค่ะใครขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่ให้เล่นอีกไม่บอกเหตุผลเลยว่าเอาทำไมฉันต้องเล่นแค่นี้ แล้วลูกจะเกิดอาการต่อต้านในใจนะคะ วิธีการนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องบอกเขาด้วยว่าทำไมถึงให้เล่นแค่นี้เพราะว่าการเล่นเกมอ่ะถ้าเล่นนานเกินไปนะมันจะทำให้หนูสายตาเสียทำให้หนูเป็นสมาธิสั้นอ่ะเกิดผลเสียอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักควบคุมเวลาดูด้วยตัวเองด้วยนะลูก 2 ค่ะเกมที่เล่นนะคะจะต้องไม่มีความรุนแรงนะคะเราจะรู้ได้ไงเราต้องนั่งดูกับลูกด้วยนะคะเวลาที่มีเกมไหนมาใหม่หนูเวลาหนูจะโหลดเกมไหนมาใหม่เอามาให้พ่อกับแม่ดูหน่อยมันเป็นยังไงมันเล่นยังไงนะคะถ้าเกิดดูมันมีความรุนแรงแล้วจะทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ดีก็บอกเขาว่าไม่เล่นนะลูกนะเราต้องเล่นเกมที่มันสร้างสรรค์ไม่รุนแรงเพราะการเล่นเกมที่มีความรุนแรงบ่อยๆนะคะมันจะเป็นการซึมซับนะคะให้เขาโดยไม่รู้ตัว 3 ค่ะเกมที่เล่นนะคะจะต้องไม่ชักนำชักชวนให้เขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีค่ะอาทิเช่น เกมที่สอนให้โดดเรียนเกมที่สอนให้ไม่ต้องนอนเล่นอย่างเดียวเกมที่สอนให้คนนะคะไปปล้นคนเกมที่สอนให้ไปปล้น เกมที่สอนให้ไปแย่งของคน แบบนี้นะคะเป็นเกมที่จะทำให้ลูกเรามีพฤติกรรมไม่ดีนะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ3สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่เรานะคะจะต้องป้องกันเพื่อให้ลูกเราติดเกมดีกว่ามาแก้นะคะบ้านไหนเจอปัญหาแบบไหนบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ไม่อยากพลาดทุกเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกนะคะให้มีความสุขฉบับแม่ทีน่านะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ